ตัวกูนั่นแหละคือข้าศึกของตัวกู ทีนี้อาตมาก็จะขอระบุให้ชัดลงไปว่า จะจำพรรษากันด้วยเรื่องอะไรดีซึ่งจะเป็นการพัฒนาจิตใจที่ดีที่สุด ก็จะน้อมนำไปสู่เรื่องสำคัญที่สุดของธรรมะ คือว่าศัตรูของมนุษย์ก็คือตัวกู ความโง่ยึดมั่นถือมั่นตัวกูขึ้นมาว่าเป็นตัวกูเป็นตัวกูขึ้นมาแล้วก็ทำลายความสงบสุขของตัวกูตัวกูเดือดร้อนเป็นไฟก็เพราะว่ามันหลงยึดถือขึ้นมาเป็นตัวกูของกูฟังดูแล้วไม่น่าเชื่อไอ้ตัวกูนั่นแหละคือข้าศึกของตัวกูฟังดูแล้วไม่น่าเชื่อ เป็นตัวกูแล้วมันจะเป็นข้าศึกของมันได้อย่างไร ข้อนี้เพราะว่าตัวกูมันเกิดขึ้นมาด้วยความโง่ไม่ใช่ได้เกิดขึ้นมาด้วยความฉลาด การที่จะเกิดความรู้สึกว่าตัวกูตัวกูขึ้นมาในจิตใจนั้นต้องอวิชชาครอบงำโง่มีตัณหามีอุปาทานเกิดตัวกูขึ้นมาแล้วก็เป็นข้าศึกของตัวกูนั่นเองแหละ มันดูคล้ายๆกับว่าสนิมเหล็กมันก็ไม่เกิดมาจากไหนมันเกิดจากเหล็กนั่นเอง แต่พอเกิดจากเหล็กแล้วมันก็กัดเหล็กนั้นให้วินาศไปเสีย สนิมเหล็กเกิดจากเหล็กแล้วก็กัดเหล็กทำลายเหล็ก ไอ้ตัวกูนี่ก็ระวังให้ดีมันเกิดขึ้นมาในจิตใจด้วยอวิชชาด้วยความโง่ แล้วมันก็ทำลายชีวิตจิตใจสุมให้ร้อนเป็นไฟเป็นความทุกข์หลายอย่างหลายประการเหลือที่จะกล่าว ฉะนั้นเราจงมาประกาศสงครามประกาศความเป็นข้าศึกกันกับไอ้ตัวกูนั่นแหละ อย่าให้มันเกิดขึ้นมาพอเกิดขึ้นมาเมื่อไหร่ก็เป็นอันตรายเมื่อนั้นวินาศเมื่อนั้นเดือดร้อนเมื่อนั้น ทีนี้ใครเล่าที่จะไปควบคุมอันนี้ถ้าไม่มีตัวกูให้มันรู้กันไว้เถิดว่ามันไม่มีอะไรนอกจากจิต จิตที่มันอยู่กับกายนั่นแหละ ร่างกายนี้มันเหมือนกับโครงร่างหรือเปลือกของจิตแล้วจิตก็สิงสถิตอยู่ในร่างกายถ้ามันไม่โง่มากมายอะไรมันก็คิดว่าเป็นความรู้สึกเป็นจิตเป็นจิตเท่านั้นแหละไม่ออกมาเป็นตัวกูแต่ถ้ามันโง่เมื่อไรมันก็เป็นตัวกูเมื่อนั้น ที่จะต้องดูให้ดีกันก็ว่าเมื่อตาเห็นรูปนี่ตานะมันเห็นรูปนะแสดงความรู้สึกเห็นรูปให้จิตรู้สึกการเห็นรูป แต่จิตนั้นน่ะมันไม่รู้ตามที่เป็นจริงว่าตาเห็นรูปมันกลับไปรู้สึกว่ากูเห็นรูปเอาสิจิตมันโง่หรือมันอันธพาลมันคดโกงมากถึงอย่างนี้ ไอ้ตามีระบบประสาทเห็นรูปเกิดการเห็นแจ้งที่ตาทางตานั่นแหละแต่จิตมันโง่ว่ากูน่ะเห็นรูปเมื่อหูได้ยินเสียงหูมีระบบประสาทได้ยินเสียงหูมันก็ได้ยินเสียงแต่แล้วจิตมันก็พานพาโลเอากูได้ยินเสียงเอากับมันสิ ทีนี้เมื่อจมูกมีระบบประสาทได้กลิ่นรู้กลิ่นอยู่ที่จมูกจมูกได้กลิ่นไอ้จิตมันก็ว่ากูนี่กูนี่เป็นตัวกูขึ้นมาอีกตัวหนึ่งแหละว่าได้กลิ่น เมื่อลิ้นสัมผัสรสรู้รสอยู่ที่ลิ้นไอ้จิตมันก็ชิงเอาหน้าอันธพาลว่ากูรู้รสอร่อยกูรู้รสอร่อย เมื่อผิวหนังทางกายสัมผัสโผฏฐัพพะรู้สึกทางผิวกายจิตมันก็ว่ากูนี่แหละสัมผัสผิวหนังโผฏฐัพพะ ในเมื่อจิตมันคิดตามลำพังของจิตตามเรื่องของจิตมันก็โง่ออกมาเป็นกูกูมันคิด นี่เรียกว่ากูมันเกิดขึ้นเพราะจิตมันโง่เพราะอวิชชามันมีอยู่มันเข้าครอบงำจิตในขณะที่มีผัสสะมีผัสสะทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายและทางใจเองจิตเอง มันเป็นเพียงผัสสะตามธรรมชาติรู้สึกอยู่แก่ตาหูจมูกลิ้นกายใจตามธรรมชาติแต่จิตมันสร้างตัวกูเป็นสิ่งพิเศษขึ้นมาอีกสิ่งหนึ่งส่วนหนึ่งเป็นตัวกูตัวกูเป็นตัวกูทั้งนั้นตัวกูกระทำตัวกูอร่อยตัวกูสนุกสนานตัวกูอะไรก็ตาม ในฝ่ายที่เรียกว่ามันถูกกระทำนั่นมันก็เหมือนกันแหละจิตมันออกเป็นตัวกูเช่นว่ามีดบาดมือมันก็มือถูกมีดบาดเท่านั้นแหละแต่จิตมันก็ชิงออกรับว่ามีดบาดมือกูหรือมีดมันบาดกูมันว่าบาดกูมันก็เดือดร้อนขึ้นมาที่กูหรือว่ามีความเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรของร่างกายนี่จิตมันก็ออกมารับว่ามันกูเจ็บไข้กูจะตายขึ้นมาแล้วนี่ ความทุกข์มันก็ได้เกิดขึ้นแหละตามความโง่มันโง่เท่าไรความทุกข์ก็มีมากเท่านั้น ยิ่งกลัวเท่าไรก็มีความทุกข์มากเท่านั้น นี้เรียกว่าตัวกูเป็นข้าศึกแก่ตัวกูถ้าตัวกูอย่าเกิดมามันก็ไม่ต้องมีปัญหาเหล่านี้ ท่านทั้งหลายจงมารู้จักไอ้สิ่งที่เรียกว่าตัวกูตัวกูและเกิดขึ้นมาในความรู้สึกโดยไม่ต้องมีใครสอนมันเกิดได้เองตามธรรมชาติเพราะอวิชชามันทำให้เป็นอย่างนั้น ฉะนั้นธรรมะหรือทางพระศาสนาจึงมาสอนในข้อที่จะแก้ไขอวิชชาจะเลิกล้างอวิชชาให้มีความเข้าใจถูกต้องเป็นปัญญาขึ้นมาเป็นวิชาขึ้นมามันไม่ใช่ตัวกูว่ามันไม่ใช่ตัวกูมันเป็นลักษณะอย่างนั้นของจิตเองที่มันคิดเป็นอย่างนั้น มันยึดถือเป็นอย่างนั้นมันจึงเกิดความทุกข์ขึ้นมาเพราะความยึดถือนั้น ถ้าอย่ามีความยึดถืออย่างนี้แล้วความทุกข์ไม่เกิด มันก็เป็นความรู้สึกอยู่ที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจนั่นแหละ ไม่เกิดที่ตัวกูไม่มาอยู่ที่ตัวกู แต่เมื่อเอาสิ่งเหล่านั้นเป็นตัวกูเสียแล้วมันก็อยู่ที่ตัวกูมันก็เดือดร้อนที่ตัวกูแล้วก็ไม่มีใครที่จะสนใจว่าช่างหัวมัน มันก็ปล่อยกันไปอย่างนั้นมันก็ดิ้นรนเจ็บปวดรวดร้าวเป็นทนทุกข์ทรมานกันไปตามเรื่องตามราวนี้ในเรื่องฝ่ายที่เป็นฝ่ายถูกกระทำให้เจ็บปวด ส่วนที่กระทำให้สนุกสนานเพลิดเพลินมันก็มีตัวกู ตัวกูสนุกสนานเพลิดเพลินเป็นกิเลสใหญ่หลวงขึ้นมาจนไม่คำนึงถึงความผิดถูกสุขทุกข์ชั่วดีอะไรมันเอาแต่ความอร่อยอร่อยสนุกสนานแก่ความรู้สึกของตัวกู มันก็เลยทำชั่วทำผิดทุกอย่างได้เบียดเบียนตนเองได้อย่างน่าชื่นตาบานเบียดเบียนตัวเองได้อย่างน่าชื่นตาบานแล้วก็ยังไปเบียดเบียนผู้อื่นได้อย่างน่าชื่นตาบานอีก นี้เรื่องของตัวกูมันเป็นอย่างนี้ นี้ขอให้รู้จักตัวกูกันเถิดรู้จักตัวกูกันเถิดว่าเป็นข้าศึกของตัวกูอย่างนี้ ทีนี้ก็มาตั้งข้อสังเกตว่ามันเกิดอย่างไรมันเกิดเมื่อไรมันเกิดง่ายเท่าไร นี่เอาละในพรรษานี้ในพรรษานี้เราจะคอยสังเกตระมัดระวังอย่างดีมีสติสัมปชัญญะเมื่อผัสสะตาหูจมูกลิ้นกายใจสัมผัสอะไรรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ให้มันมีสติสัมปชัญญะควบคุมให้เป็นผัสสะที่เป็นผัสสะผัสสะของผัสสะเป็นความรู้สึกที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจที่มีระบบประสาทอยู่ที่นั่นรู้สึกอยู่ที่กายแล้วก็ส่งความรู้สึกไปที่ใจให้ใจมันรู้สึกว่ามันก็เจ็บอยู่ที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจที่มีระบบประสาทแล้วก็อย่าเอามาเป็นตัวกูมันก็ไม่เกิดกิเลสมันก็ไม่เกิดกิเลส ถ้ามันไม่เกิดตัวกูมันไม่เป็นกิเลสดอกมันเป็นความรู้สึกตามธรรมชาติเจ็บปวดอยู่ที่ตาที่หูที่จมูกที่ลิ้นที่กายที่ใจมันก็เจ็บปวดอยู่ตามธรรมชาติเป็นความรู้สึกตามธรรมชาติแก่ระบบประสาทตามธรรมชาติน่ะ ไม่มีตัวกูผู้ถูกกระทำผู้เจ็บผู้อะไร นี่เรียกว่ารู้จักธรรมะสูงสุดที่เป็นหัวใจของพระพุทธศาสนา เริ่มรู้เถิดเริ่มรู้ข้อนี้เถิดจะเรียกว่ามีดวงตาเห็นธรรมเป็นเรื่องที่ไม่มีตัวกูเอาขึ้นมาเป็นตัวกู ก่อนนี้โง่มีตัวกูเดี๋ยวนี้เริ่มเห็นว่ามันไม่ใช่ตัวกูมันก็เป็นดวงตาเห็นธรรมที่แท้จริงที่ถูกต้องที่มันขยายออกไปเป็นเห็นธรรมะครบถ้วนบริสุทธิ์บริบูรณ์เป็นพระอริยเจ้าเป็นพระอริยบุคคลสามารถที่จะดำรงตนอยู่อย่างไม่มีความทุกข์เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานตามความหมายของพุทธะพุทธะพุทธะเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ขอให้เราทั้งหลายจำพรรษาหรือเข้าพรรษาคือจัดให้เวลาในพรรษาทั้งพรรษานี้แหละเจริญงอกงามก้าวหน้าอยู่ในการที่รู้สึกตัวรู้ธรรมะปฏิบัติธรรมะมีธรรมะได้รับประโยชน์จากธรรมะให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป แล้วก็จะได้เรียกว่ามีความเจริญก้าวหน้างอกงามในพระพุทธศาสนายิ่งใหญ่อย่างยิ่งใหญ่เช่นเดียวกับว่าในฤดูฝนนี้ ฤดูฝนนี้ต้นไม้ต้นไร่เจริญงอกงามยิ่งกว่าฤดูอื่นนะ มนุษย์ก็เหมือนกันแหละในฤดูฝนที่ควรจะเจริญงอกงามยิ่งกว่าฤดูอื่นคือฤดูเข้าพรรษาจำพรรษานี่จะต้องเป็นระยะเวลาที่เรามีจิตใจร่างกายมีชีวิตนี่เจริญงอกงามยิ่งกว่าฤดูอื่น นี่เรียกว่าถูกต้องตามธรรมชาติไม่ฝืนธรรมชาติไม่คัดค้านธรรมชาติ ทั้งทั้งที่ธรรมชาติมันก็อำนวยให้เหลือหลายแล้วอำนวยให้อย่างยิ่งแล้วเราจงรู้จักถือเอาประโยชน์กันให้ดีที่สุดให้เป็นฤดูกาลที่มีความเจริญงอกงามยิ่งขึ้นไปและมีความชุ่มชื่นเยือกเย็นยิ่งกว่าฤดูอื่นๆอย่างนี้อาตมาเรียกว่าจำพรรษาหรือเข้าพรรษา ที่ขอร้องว่าขอให้ทุกคนทุกคนนี้กลับไปถึงที่อยู่แห่งตนแล้วก็จำพรรษากันให้ดีทุกคนแม้ว่าจะเดินทางบ้างในระหว่างพรรษาก็ไม่ละทิ้งอาการอันนี้ไม่ละทิ้งอาการอันนี้แม้จะเคลื่อนย้ายสถานที่บ้างก็ไม่ละทิ้งอาการอันนี้ วันนี้มันเป็นวันเข้าพรรษาอ้าวก็อธิษฐานกันที่นี่ก็ได้แล้วกลับไปถึงที่อยู่ตามที่อยู่แห่งตนแห่งตนก็ดำเนินต่อไปก็ได้ให้มันตลอด3 เดือนในพรรษาในโลกนี้ในโลกนี้ซึ่งมันมีฤดูกาลอย่างนี้ จะกลับไปที่บ้านที่จังหวัดไหนก็ได้แม้ว่าจะอธิษฐานพรรษาที่นี่มีการกระทำอย่างนี้แล้วก็ติดตัวไปก็ดำเนินให้มันเป็นอย่างนั้นตลอดฤดูฝน นั่นแหละเรียกว่าจำพรรษาเข้าพรรษาดังคำชักชวนว่า ขอท่านทั้งหลายทุกคนจงได้พยายามจำพรรษาด้วยกันเถิดด้วยกันทุกคนเถิด ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนให้มันมีลักษณะที่ว่าเจริญงอกงามกว่าฤดูอื่นแหละ ดูต้นไม้ไว้เป็นตัวอย่างเถอะว่าฤดูฝนมันชุ่มชื่นงอกงามยิ่งกว่าฤดูอื่น เราคนมนุษย์นี้ก็เหมือนกันในฤดูฝนนี้จะมีร่างกายมีจิตใจชุ่มชื่นงอกงามยิ่งกว่าฤดูอื่นให้จนได้ให้จนได้ นั่นแหละจำพรรษาจำพรรษาให้เป็นฤดูที่เจริญงอกงามด้วยพร้อมกันนั้นก็ให้ได้รับความเยือกเย็นเยือกเย็นตามความหมายของคำว่าน้ำฝนให้มากที่สุดด้วยจนตลอดพรรษาด้วยเจริญงอกงามด้วยเยือกเย็นด้วย ด้วยสามารถที่จะกำจัดตัวกูลดตัวกูลงไป คอยควบคุมตัวกูบีบคั้นตัวกูไว้ไม่ให้เกิดเป็นความรู้สึกขึ้นมาก็คือการอบรมจิตให้ฉลาดด้วยสิ่งที่เรียกว่าวิปัสสนาวิปัสสนา วิปัสสนาคำนี้แปลว่าเห็นอย่างแจ่มแจ้ง ปัสสนาแปลว่าเห็นวิแปลว่าอย่างแจ่มแจ้ง วิปัสสนาแปลว่าเห็นอย่างแจ่มแจ้ง ว่าไอ้ตัวกูตัวกูนี้ไม่ได้เป็นสิ่งที่มีอยู่จริงไม่ได้มีอยู่จริงมีแต่ร่างกายกับจิตใจ แต่พอร่างกายกระทบกับอะไรจิตใจรู้สึกแล้วมันสร้างความโง่ขึ้นมาว่าตัวกู ตัวกูเป็นผู้รู้สึกอย่างนั้นเป็นผู้เสวยอย่างนั้นเป็นผู้ถูกกระทำอย่างนั้นมันมีตัวกูอย่างนี้ทั้งในแง่ที่จะกระทำแก่ผู้อื่นและในแง่ที่จะถูกผู้อื่นกระทำถ้าไม่มีตัวกูเกิดขึ้นในความรู้สึกแล้วมันก็ไม่มีผู้กระทำหรือผู้ถูกกระทำมีแต่จิตรู้สึกไปตามธรรมชาติที่มันมีอะไรมากระทบกันบ้าง แล้วมันก็เกิดความรู้สึกขึ้นที่นั่นที่ตาที่หูที่จมูกที่ลิ้นที่กายที่ใจ ตัวอย่างเช่นมันเจ็บปวดอยู่ที่เนื้อที่แผลที่มีดบาดหรืออะไรก็ตามมันก็เป็นความรู้สึกอยู่ที่นั่นตามธรรมชาติอย่ามีตัวกูเข้าไปเป็นเจ้าของความเจ็บเป็นผู้เจ็บ แล้วเดือดร้อนทุรนทุรายอยู่ หรือแม้ที่สุดแต่ว่าเขาด่าอย่างนี้เขาด่ามาก็รู้สึกอยู่ที่หูว่าเสียงอย่างนั้นมันมีความหมายอย่างนั้นแต่แล้วมันไม่เป็นความจริงไม่เป็นความจริงอย่างที่เขาด่า นี้มันก็เป็นเรื่องยกเลิกกันไปมันไม่มีตัวกูออกมารับการด่ามันก็ไม่ถูกด่า เดี๋ยวนี้คนมันโง่นี่คนมันโง่มันเหลือจะโง่มันสร้างตัวกูขึ้นมาออกรับการด่ามันก็ถูกด่าสมน้ำหน้ามัน ฉะนั้นอย่ามีตัวกูสร้างขึ้นมาสำหรับรับการด่าหรือการเจ็บปวดหรือการอะไรก็ตามอย่าสร้างตัวกูขึ้นมาสำหรับรับเอามีสติสัมปชัญญะพออย่าให้เกิดความรู้สึกเป็นตัวกูของกูขึ้นมาในขณะนั้นในโอกาสนั้น ฟังดูให้ดีฟังดูให้ดีอย่าสร้างตัวกูขึ้นมาสำหรับให้เขาด่าถ้าเราไม่มีตัวกูให้มันด่าไปเถอะให้มันด่าจนปากฉีกมันก็ไม่ถูกใครไม่มีใครเจ็บ เดี๋ยวนี้พอมันสร้างตัวกูขึ้นมาเขาไม่ทันด่ามันก็เจ็บล่วงหน้าแล้วมันระแวงไปแล้ว ถ้ามันไม่มีตัวกูแล้วพญามารจะเบียดเบียนใคร เอาสิถ้ามันไม่มีตัวกูพญามารจะเบียดเบียนใครความแก่ความเจ็บความตายความอะไรนี่จะเบียดเบียนใครถ้ามันไม่มีตัวกู ไอ้นี่มันเป็นอยู่ที่ร่างกายแท้ๆมันเอามาเป็นของกูเป็นกูเจ็บกูแก่กูเจ็บกูไข้กูตายนั่นถ้ามันอยู่ที่ร่างกายล้วนๆมันก็แล้วกันไปสินี่ไอ้ชาติโง่ต้องใช้คำว่าอย่างนั้นมันสร้างตัวกูขึ้นมาเป็นผู้กระทำความเกิดกระทำความแก่ความเจ็บความตายเป็นเจ้าของความแก่ความเจ็บความตายนี่พญามารทั้งหลายมันก็เล่นงานเอาถ้ามันสร้างตัวกูขึ้นมาให้เป็นผู้รองรับ ถ้าอย่าสร้างตัวกูขึ้นมาเป็นผู้รองรับพญามารก็ทำอะไรไม่ได้ นี่มีความว่างจากตัวกูมีอนัตตามีสุญญตาอย่างเพียงพอแล้วพญามารทำอะไรไม่ได้วิ่งหนีเตลิดเปิดเปิงไปไหนก็ไม่รู้ทำอะไรใครไม่ได้ นี่อย่าว่าแต่มนุษย์ด้วยกันเลยแม้แต่พญามารอันร้ายกาจก็ทำอะไรแก่ผู้ที่ไม่มีตัวกูไม่ได้ พอมีตัวกูขึ้นมาเท่านั้นแหละ อะไรอะไรก็ทำได้แหละ พยามารก็ทำได้ ความแก่ ความเจ็บ ความตายก็ทำได้ แม้แต่หมามันก็กัดเอาได้ ถ้าอย่ามีตัวกูของกูแล้ว หมาจะกัดใคร อ้าวก็กัดเนื้อ กัดเนื้อก็กัดไป กัดน่องก็กัดไป มันไม่ได้กัดตัวกูนี่ อย่าสร้างตัวกูขึ้นมาให้หมากัดเลย อย่าสร้างตัวกูขึ้นมาให้เขาด่า เขานินทาว่าร้ายเลย มันว่าไปเถิด มันไม่มีตัวกูที่จะออกรับแล้ว มันก็ไม่มีความหมายอะไร นี่เป็นตัวอย่างของบทเรียนที่กำหนดจดจำไว้ว่า ตลอดพรรษานี้เราจะทำบทเรียนอันนี้ อย่ามีตัวกูของกูออกมารับอะไรอะไรที่มันมีอยู่ตามธรรมชาติธรรมดาในโลก คนมันจะด่า คนมันจะนินทา คนมันจะว่าร้าย คนมันจะวิพากษ์วิจารณ์ มันจะทำอะไรก็ช่างหัวมัน ทำไปก็แล้วกัน เราไม่มีตัวกูออกรับ มันก็ไม่มีความเดือดร้อนแก่จิต จิตอย่างโง่ สร้างตัวกูออกมารับ เพราะฉะนั้นจิตนั่นแหละตัวเลวร้ายล่ะ พอมันโง่มันสร้างตัวกูออกมารับ เป็นตัวกูขึ้นมาแล้วก็เบียดเบียนตัวมันเอง เบียดเบียนตัวมันเอง ฉะนั้นจงจำประโยคที่ประหลาดที่สุดว่า ตัวกูนั่นแหละคือข้าศึกของตัวกู ฟังแล้วมันไม่ค่อยจะมีเหตุผลว่า ตัวกูมันจะเป็นข้าศึกแก่ตัวกูได้อย่างไรล่ะ เพราะมันก็รักตัวกูนี่ แต่ที่จริงตัวกูนั่นแหละที่มันสร้างขึ้นมาแล้ว มันก็เป็นข้าศึกแก่ตัวกูนั่นแหละทันทีเลย ตัวกูเป็นข้าศึกแก่ตัวกูนี้ช่วยเข้าใจให้ดี ถ้าไม่เข้าใจได้ก็พูดกันไม่รู้เรื่องแน่ จะเข้าใจธรรมะไม่ได้ด้วย เข้าใจข้อนี้แล้วจะเข้าใจหลักธรรมะในพระพุทธศาสนาว่า ตัวตนที่สร้างขึ้นมาด้วยอุปาทานนั่นแหละ มันจะกัดเอาตัวตนที่สร้างขึ้นมานั้นให้เจ็บปวด ตัวกูคือข้าศึกของตัวกู ฉะนั้นอย่าได้สร้างตัวกูขึ้นมาสำหรับให้เป็นที่รับรองเอาการด่าเอาการนินทาว่าร้ายเอาการวิพากษ์วิจารณ์ในทางฝ่ายวัตถุแล้วก็อย่าได้สร้างขึ้นมาสำหรับรับเอาความเกิดความแก่ความเจ็บความตายความทุกข์นานาสารพัดอย่างเข้ามาเป็นของกูมันก็ไม่มีความทุกข์ชนิดไหนก็ไม่มีความทุกข์ที่แล้วมามันไม่ทำอย่างนั้นนี่มันออกรับไปหมดมันเป็นตัวกูของกูไปหมดมันก็มีความทุกข์ นี่คือหัวใจของพุทธศาสนา อย่ามีตัวกูของกูในขันธ์ทั้งห้า นักศึกษาปัญญาชนทั้งหลายคนแก่คนเฒ่าทั้งหลายที่อุตส่าห์ลำบากยากเข็ญมาถึงที่นี่ขอบอกว่าหัวใจของธรรมะมีเท่านี้ท้าทายให้ท่านทั้งหลายเที่ยวไปตามสำนักนั้นสำนักนี้ให้ทั่วประเทศให้ทั่วโลกกี่ร้อยกี่พันแห่งก็ตามใจไม่มีอะไรมากกว่านี้ เอาสิจะเที่ยวไปกี่ร้อยกี่สำนักก็ตามมันไม่มีอะไรมากไปกว่านี้ถ้ามันไม่พบความจริงอันนี้มันก็โง่เท่าเดิมโง่เท่าเดิมแหละ ฉะนั้นถ้ามาสวนโมกแล้วขออย่าได้กลับไปโดยโง่เท่าเดิมเลยจงได้ฉลาดขึ้นมามากกว่าเดิมว่า มันมีตัวกูที่สร้างตัวกูเป็นตัวกูขึ้นมาเป็นข้าศึกแก่ตัวกูยึดมั่นชีวิตเป็นตัวกูยึดมั่นขันธ์ห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นตัวกูแล้วก็เป็นทุกข์เป็นโทษแก่ตัวกูเป็นข้าศึกแก่ตัวกูมันมีเท่านี้ พระพุทธศาสนาไม่มีเรื่องอะไรนอกจากเรื่องว่า อย่ายึดมั่นชีวิตหรือขันธ์ทั้งห้าว่าเป็นตัวกูเป็นตัวตนของตนอย่ายึดด้วยความโง่ขึ้นมาให้เป็นตัวตนแล้วก็ไม่เป็นทุกข์ศึกษาแต่เรื่องนี้ที่ไหนก็ได้เดี๋ยวนี้เรามาชักชวนว่าตลอดพรรษานี้จงศึกษาเรื่องนี้รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนี่ เมื่อใดตาเห็นรูปก็เป็นเรื่องของตาตาเห็นอย่าเป็นเรื่องของกูเห็น เมื่อใดหูฟังเสียงก็เป็นเรื่องของหูหูได้ยินอย่าให้เป็นเรื่องของกูได้ยินได้ฟัง จมูกได้กลิ่นก็เป็นเรื่องของจมูกอย่ามีตัวกูได้กลิ่น ลิ้นได้รสก็เป็นเรื่องของลิ้นอย่าเป็นเรื่องของตัวกู ผิวกายได้รับสัมผัสทางผิวหนังก็เป็นเรื่องของผิวกายอย่าเป็นเรื่องของตัวกู จิตคิดนึกรู้สึกอารมณ์อะไรก็เป็นเรื่องของจิตอย่าให้เป็นเรื่องของตัวกู ระวังอย่าให้ตัวกูเกิดขึ้นมาได้เท่านี้แหละความทุกข์มันก็ไม่มี ทีนี้ที่มันจะเกิดมีก็คือในเรื่องรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เมื่อตากับรูปทำงานก็เรียกว่ารูปขันธ์ อย่าให้มันเป็นรูปขันธ์อย่าเป็นตัวกู อย่าให้เป็นรูปภายในตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็นตัวกู อย่าให้รูปภายนอกรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์เป็นตัวกูให้มันเป็นสักว่ารูปขันธ์ เมื่อรูปภายนอกกับรูปภายในถึงกันเข้าก็เรียกว่าเกิดวิญญาณรู้แจ้งทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ นั้นก็ให้มันเป็นเพียงวิญญาณที่รู้แจ้งทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ อย่าเป็นตัวกูของกูคิดดูสิ ทีนี้พอเป็นผัสสะก็เป็นผัสสะของรูปขันธ์นั่นแหละ รูปขันธ์นั่นแหละเป็นผัสสะของรูปขันธ์ มีวิญญาณขันธ์รวมอยู่ด้วย ซึ่งก็ไม่ใช่ตัวกูของกูรูปขันธ์ก็ไม่ใช่ตัวกูของกู วิญญาณขันธ์ก็ไม่ใช่ตัวกูของกูมีผัสสะก็ไม่ใช่ผัสสะของกูมันของรูปขันธ์ ทีนี้พอผัสสะก็มีเวทนา เวทนาก็เป็นความรู้สึกที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติในระบบของจิตใจเป็นเวทนาก็ให้มันเป็นเรื่องของเวทนาคือความรู้สึกที่เกิดอย่างนั้นขึ้นมาตามธรรมชาติตามกฎของธรรมชาติตามกฎของอิทัปปัจจยตาเป็นเวทนาของเวทนาคือรู้สึกแก่เครื่องรู้สึกตาหูจมูกลิ้นกายใจก็ได้เป็นเครื่องรู้สึกเท่านั้นอย่าเป็นตัวกูรู้สึกอย่าให้มีตัวกูเป็นเจ้าของ ครั้นมีเวทนาว่าสุขว่าทุกข์ว่าอทุกขมสุขอย่างไรแล้วมันก็มีความสำคัญมั่นหมายในเวทนานั้นนับตั้งแต่ว่าจะสำคัญว่าสุขว่าทุกข์นับแต่จะสำคัญว่าเป็นตัวเป็นตนเป็นที่นั่นที่นี่เป็นได้เป็นเสียเป็นแพ้เป็นชนะ ไอ้สัญญาทั้งหลายเหล่านี้เกิดขึ้นในใจก็ให้เป็นเรื่องของจิตเถิดอย่าเอามาเป็นเรื่องของตัวกูอย่าเอาสัญญาเป็นตัวกูอย่าเอาสัญญาเป็นของกู ทีนี้สังขารเมื่อมีสัญญาแล้วก็มีสังขารมีความคิดไปตามสัญญานั้นๆแหละ จะเอาอย่างนั้นจะเอาอย่างนี้จะได้อย่างนั้นจะได้อย่างนี้จะทำให้มากอย่างนั้นจะทำให้มากอย่างนี้ จะอร่อยอร่อยสนุกสนานอย่างนี้เป็นสังขารขันธ์ก็ให้มันเป็นสังขารขันธ์เป็นความคิดของจิตเถิดอย่าให้มันเป็นของตัวกู พอเป็นตัวกูมันจะเกิดความหนักขึ้นมาทันทีแล้วก็ทรมานจิตทันที ตัวกูเกิดขึ้นมาเพื่อเป็นข้าศึกแก่ตัวกู ขอท้าทายว่าถ้าท่านทั้งหลายเข้าใจข้อนี้ก็เข้าใจพุทธศาสนาไม่ต้องเที่ยวไปเที่ยวมากี่ร้อยแห่งพันแห่งแห่งเดียวก็พอแหละให้มันรู้เรื่องนี้เถิดแล้วจะรู้พุทธศาสนาเข้าถึงหัวใจของพุทธศาสนาไม่เสียเวลาในชีวิต มาตั้งต้นประพฤติปฏิบัติอยู่ที่ไหนก็ปฏิบัติที่นั่นควบคุมอย่าให้เกิดโง่เป็นตัวกูของกูขึ้นมาคืออย่าให้อวิชชาครอบงำจิตให้มีสติสัมปชัญญะรักษาความถูกต้องตามปกติของจิตเอาไว้ได้ไม่เกิดความรู้สึกเป็นตัวกูของกูในรูปก็ดีในเวทนาก็ดีสัญญาก็ดีสังขารก็ดีวิญญาณก็ดีจงตั้งใจศึกษากำหนดใคร่ครวญอย่างดีตลอดฤดูฝนนี้ก็ได้ว่า รูปคืออะไรเวทนาคืออะไรสัญญาคืออะไรสังขารคืออะไรวิญญาณคืออะไรแล้วควบคุมไว้ให้ได้อย่าให้เกิดความรู้สึกเป็นตัวกูของกูขึ้นมาที่ขันธ์ทั้งห้าเหล่านั้นทุกๆขันธ์นี่ จำพรรษากันอย่างนี้เถิดจะประเสริฐที่สุดในการเป็นพุทธบริษัทในพระพุทธศาสนาของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อาตมาอาศัยประโยชน์อย่างนี้เห็นประโยชน์อย่างนี้จึงชักชวนท่านทั้งหลายว่า จงจำพรรษากันเถิดจงอยู่พรรษาจงเข้าพรรษากันเถิดเคยใช้เวลาตลอด3 เดือนฤดูฝนนี้ให้มีความเจริญงอกงามก้าวหน้าเขียวชอุ่มในทางจิตใจในทางจิตใจให้รู้ธรรมะมากขึ้นสดชื่นเยือกเย็นยิ่งขึ้นด้วยกันจงทุกๆคนเถิด ขอร้องอีกครั้งหนึ่งว่าทุกคนจงจำพรรษากันเถิดทุกคนจงเข้าพรรษากันเถิดอยู่ที่ไหนก็ทำที่นั่นแล้วก็ทำให้ถูกต้องที่สุดสุดความสามารถของตนของตนให้ถูกต้องตามเหตุการณ์ที่แวดล้อมตามฤดูกาลที่แวดล้อมให้มากที่สุด ถ้าไม่ทำมันจะเป็นหมันมันจะไม่ได้อะไรชีวิตจะเป็นหมันคือไม่ได้พัฒนาให้เป็นประโยชน์มันจะมีความทุกข์เท่าเดิมหรือมากยิ่งขึ้นไปกว่าเดิม จงพยายามให้มีความเจริญก้าวหน้าสมกับที่ว่ามันเป็นฤดูฝนเป็นฤดูแห่งความเจริญงอกงามเขียวชอุ่มของต้นไม้ต้นไร่ของสัตว์ทั้งหลายมีความสุขมีความพอใจตลอดความชุ่มชื่นแห่งฤดูฝน ขอชักชวนอีกทีว่าจงจำพรรษากันเถิดจงเข้าพรรษากันเถิดอยู่ที่ไหนก็ทำที่นั่น ทำอยู่ที่เนื้อที่ตัวเอาร่างกายนี่เป็นเหย้าเป็นเรือนมุงบังให้ดีอย่าให้กิเลสรั่วรดแล้วก็จำพรรษาอยู่ในร่างกายที่มีจิตใจอย่าให้เกิดความผิดพลาดเป็นฝนรั่วรดเข้าไปที่จิตใจ หรือเกิดฝนรั่วรดขึ้นมาแก่จิตใจ อย่างนี้เรียกว่าจำพรรษา ปีนี้พูดมากหน่อยปีก่อนๆก็ไม่ได้พูดมากอย่างนี้เรื่องจำพรรษาเรื่องเข้าพรรษาปีนี้พูดมากหน่อยพูดอย่างนี้ก็เพื่อชักชวนท่านทั้งหลายมากมายนี้จงจำพรรษากันเถิดจงเข้าพรรษากันเถิดไม่ต้องวิ่งไปวิ่งมาให้เหน็ดเหนื่อยให้หมดเปลืองอะไรมากมายนัก จงจัดการกับชีวิตนี้กับร่างกายนี้ให้มันเป็นที่อยู่จำพรรษาของจิตใจที่เต็มอยู่ด้วยสติสัมปชัญญะปัญญาและสมาธิ มีสติสัมปชัญญะระลึกได้ทันท่วงทีเอาปัญญามาใช้ให้ทันท่วงทีมีสมาธิตั้งมั่นในการที่จะรักษาความถูกต้องอันนั้นอันนั้นไว้ให้ได้ นี่คือการจำพรรษาที่ประเสริฐที่สุดไม่มีอะไรเหนือไปกว่านี้แล้วจะชุ่มชื่นเจริญงอกงามเหมือนต้นไม้ในฤดูฝน ในการบรรยายนี้ก็สมควรแก่เวลาแล้วก็ยังอยากจะขอย้ำว่า ท่านทั้งหลายจงจำพรรษาท่านทั้งหลายจงเข้าพรรษาจงทำร่างกายนี้ให้เหมือนเรือนให้จิตใจมันอยู่จำพรรษาอย่าให้ฝนรั่วรดมันเลย และเป็นผู้เจริญงอกงามในพระศาสนาของสมเด็จพระบรมศาสดาอยู่ทุกทิพาราตรีกาลจงทุกท่านทุกคนเทอญ ธรรมเทศนาสมควรแก่เวลาขอยุติการบรรยายเปิดโอกาสให้พระคุณเจ้าทั้งหลายสวดบทพระธรรมคณะสาธยายส่งเสริมกำลังใจของท่านทั้งหลายให้มีความกล้าหาญเข้มแข็งมีความเชื่อมั่นยิ่งยิ่งขึ้นไปในการที่จะจำพรรษาให้ดีที่สุดสืบต่อไปณกาลบัดนี้ ข้าพเจ้าเป็นพ่อค้า เกิดในตระกูลพาณิชย์บรรพบุรุษทำการค้าตัวเองก็เคย บัดนี้เปลี่ยนมาเป็นพ่อค้าทางวิญญาณในนามว่าพุทธทาส เป็นลูกเขยของพระพุทธเจ้าแต่งงานกับวานีโดยพิธีรีตองยิ่งกว่ามโหฬารแต่ไม่มีใครรู้กันกี่คน ทำชีวิตโวหารตามแบบของพระพุทธเจ้า มิใช่ตามแบบประเพณีเก่าซึ่งเป็นเรื่องทางวัตถุหรือทางโลก กำลังมีกำไรเพิ่มขึ้นตามควรแม้ยังไม่ถึงที่สุด ทำประโยชน์ตนและประโยชน์ผู้อื่นให้เกิดขึ้นได้เป็นที่พอใจ ชนิดนอนเป็นสุขกว่าคนธรรมดามากอยู่เหมือนกัน มีร้านค้าประจำถิ่นชื่อสวนโมกขพลาราม ขายของไม่คิดเงิน มีสินค้าชื่อธรรมโคตสำหรับคนทุกชั้นทุกวัยทุกชนิดทุกเพศยิ่งกว่าห้างสรรพสินค้า แต่ก็มีเหมือนกันที่บางคนไม่สนใจ แล้วหาว่าขายของปลอม พากันด่าคิดทำลายล้างใส่ร้ายป้ายสีต่างๆนานา แต่ร้านของเราก็ไม่ล้มกลับมีคนสนใจเพิ่มขึ้นเสียอีก บัดนี้ข้าพเจ้าอายุ86กว่าปีแล้ว ก็ยังไม่จำเป็นที่จะต้องหยุดการค้า กลับจะทำได้ดีแคล่วคล่องว่องไวไปกว่าเดิมไปเสียอีก ซ้ำอบรมผู้สนใจให้เข้าใจสามารถดำเนินรอยตามได้จำนวนหนึ่ง หวังว่าท่านทั้งหลายคงจะรู้จักข้าพเจ้าตามที่เป็นจริงยิ่งขึ้น ให้ข้าพเจ้าและร้านของข้าพเจ้ารับใช้ท่านให้ดีที่สุดยิ่งยิ่งขึ้นไป ตถาตา